สโมสรยักษ์ใหญ่จากเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างทัพเนรัสซูรี่อินเตอร์มิลานครับว่ากันว่าณตอนนี้พวกเขาได้กลายเป็นสโมสรล่าสุดที่โดดร่วมวงให้ความสนใจในการล่าตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูมิดฟิลด์ตัวรุกเลือดเฟรนช์แมนของทางสิงโตน้ำมันครามอย่างเชลซีเพื่อที่จะให้เข้ามาผนึกกำลังในแดนกลางของทีมพวกเขาในตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองแหละครับณปัจจุบันครับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูนักเตะชาวฝรั่งเศสเชื้อสายดีอาร์คองโกที่เขาครับตัดสินใจย้ายออกจากไลป์ซิกมาร่วมทีมเชลซีเมื่อ2ปีก่อนเขาเป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อนักเตะของเชลซีที่อาจจะย้ายออกจากสโมสรในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้หลังจากที่เอ็นคุนคูครับประสบปัญหาในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์จนเจ้าตัวครับไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้ซึ่งมันก็จะส่งผลในการติดทีมชาติฝรั่งเศสต่อไปอย่างแน่นอนครับจนกระทั่งล่าสุดจานลูก้า ดิมาซิโอได้ออกมารายงานว่าฐานะของงูใหญ่อินเตอร์มิลานกลายเป็นสโมสรล่าสุดที่ได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับแข้งวัย 27 ปีรายนี้พิจารณาหลังจากที่ทางบอร์ดบริหารของงูใหญ่ครับเริ่มสนใจในตัวเขาอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมลีกของเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้ให้ความสนใจในการคว้านักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้เข้าไปร่วมทีมแถมดูเหมือนว่าทางเชลซีครับก็พร้อมจะปล่อยเขาออกไปจากทีมเช่นกันแม้ว่าทางเดอะบลูครับเพิ่งจะตัดสินใจเซ็นสัญญาเอ็นคุนคูมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 52.7 ล้านปอนด์เมื่อช่วง 2 ปีก่อนก็ตามครับ โดยการเปิดเผยดังกล่าวครับมันก็ดูจะตรงกับการรายงานของเลอกิฟส์สื่อดังจากฝรั่งเศสที่ได้ออกมาบอกว่าแมนยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังเอ็นคุนคูแล้วขณะที่เขามีข่าวลือว่าจะมีการสลับขั้วกับอเลฮันโดร กรานาโชปีกในทีมของพวกเขาที่ดูมีแววจะย้ายออกจากสโมสรเช่นกันในขณะเดียวกันครับก็ได้มีการเปิดเผยจากสื่อในเยอรมันอย่างบิลที่ได้ออกมาบอกว่านอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็คืออีกหนึ่งสโมสรที่กำลังเจรจากับปีนี่ซาฮาวีเอเย่นของเอ็นคุนคูอยู่เช่นกันแต่ถึงตอนนี้มันก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆสำหรับดีลนี้เกิดขึ้นเช่นกันละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ